ก็สวัสดีครับ วันนี้มีรถไถนะครับ ISEKI TS2201 22 แรงนะครับ 2 สูบ สภาพสวยๆเลยนะครับ คันนี้จะมีเครื่องพ่นยานะครับ เป็นเครื่องพ่นยาอเนกประสงค์นะครับอันนี้ของใหม่นะครับ เฉพาะตัวเครื่องพ่นยาเนี่ยของใหม่กริบเลย ยังไม่เคยใช้งาน อันนี้ก็จะเป็นระบบปั๊มไฟฟ้านะครับ ไม่ต้อง ต่อยอยต่อเพลาให้ยุ่งยากนะครับ แค่เปิดสวิตช์ก็ทำงานแล้วนะครับ อันนี้ก็ซื้อไปพร้อมกับตัวรถก็ได้นะครับ หรือว่าจะแยกซื้อก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูรอบคันก่อนนะครับ ยางเต็มนะครับคันนี้สวยๆ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องครับ บิดกุญแจนะครับ สตาร์ทง่ายครับ เครื่องแน่น เดินเบานิ่งๆเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวพาดูตัวเครื่องนะครับ เครื่องสวยๆนะครับ เดินเบานิ่มๆหล่อๆ เครื่องแน่นนะครับ ไม่มีไอนะครับ เดี๋ยวดูไฮดรอลิกนะครับ ยกขึ้นเร็วนะครับ ไม่ฉุดรอบเครื่อง อันนี้ยกขึ้นสุดเลยนะครับ เดี๋ยวยกลงนะครับ ยกขึ้นยกลงนะครับ ไม่ฉุดรอบเครื่อง ก็สนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0887676401 นะครับ ดูรถได้ที่ตำบลนายาว อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ